สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะ ไหนอะไรยังไงซิ พระเอกปากปีจอน่ะ เธอสำคัญตัวผิดหรือเปล่า จากที่ว่ามีข่าวว่าพี่สาวสุดที่รักของนางเอกหมอลำ สาวหมอลำออกมาแฉว่า คุณพระเอกปากปีจอน่ะ แซะ ผยบ ก็คืออดีตสามีของว่าที่ภรรยา โอ๊ย สถานะสับสนคลุมเครือ พูดไปยาวไปเนาะ ว่าเจ้าของน่ะมายังมีรถเด้ แต่นั่นน่ะมีแต่หำว่าซั่น เขาจะมีแต่อะไรก็ หรือไม่มีอะไร มันไม่ใช่เรื่องของเธอ มันไม่ใช่ธุระกงการของเธอนะจ๊ะ รู้ได้ยังไงว่า ผยบ เขามีแต่หำ แต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องอธิบายกับเธอหรือเปล่าคะ เพราะว่าอะไร เธอน่ะมันไม่ใช่ปัญหาของเขา เธอมันเทียบเขาบ่ติด เขาไม่ได้เลิกกันเพราะเธอ โอเคไหม ยูเข้าใจตรงกันไหม ฉันเคยเล่าไปแล้วว่า จริงๆน่ะ ก่อนที่เขาจะมาเอาเธอเป็นผัวอีกหนึ่งคนเนี่ย เขาไปเอาคนอื่นมาค่ะ เขาไปเอาคนอื่น แล้วเขาเลยมีปัญหากัน จริงๆ ปัญหาเรื่องนี้ที่เขาเลิกลากันเพราะพลังบวก โอเค มันไม่ได้เกี่ยวปัญหาอะไรกับมึงเลยค่ะ จงนั่งอยู่เฉยๆ เป็นแมงดา เป็นปิง เป็นอะไรก็เป็นไปค่ะ เธอไม่มีสิทธิ์มาแซะค่ะ เพราะเขาไม่ได้คิดว่าเธอเป็นปัญหา เขาไม่ได้เลิกกันเพราะเธอ มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเธอเลย เขาเลิกกันไปก่อนที่เธอจะมาเอากันนะคะ มันผ่านคนอื่นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฮอดหรือบ่ บ่ฮู้ อันนี้ก็คือเว้ากันแบบภาษาชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเธอฉลาด เธอก็ควรอยู่ซื่อๆ ทำชีวิตเธอให้มันเลิศกว่าผัวเก่าเขาพุ้น ถ้าอยากแซะเขานั่น หาเข้าไป ไม่ใช่ว่ามีแต่โปรเจกต์ร้อยแปดแสนพันล้าน แต่ทำจริงไม่ได้สักอย่างเว้ย มีแต่ขี้คุย ความคุยน่ะอยู่เทิงฟ้า ความคุยน่ะอยู่เทิงฟ้า แล้วยังมากัดมาแซะเขา เธอบ่มีสิทธิ์ไปกัดเขา เธอบ่มีสิทธิ์ไปแซะเขา ต่างคนต่างอยู่ เพราะอะไร ปัญหาทุกมื้อนี่คือเธอพยายามสิไปเจาะแจ๊ะ เจาะแจ๊ะ อิจฉาเขา เฮ็ดให้มันได้เคิ่งเขา ถ้าอิจฉาเขานั่นน่ะ ให้มันได้ครึ่งหนึ่งขี้เล็บของเขา ไม่ต้องไปหยิบโยงมาว่า อุ๊ย อย่างน้อยๆ ผมก็มีรถ เข้ามาแต่หำ มันเป็นเจ้าของหรือเปล่า หำก็บ่มี รถก็บ่มี โอ้ย อย่าให้เว้า อันธุระกงการอีหยังของเธอ เธอคือสิไปแซะเขา เธอไม่ใช่ปัญหาอะไรของเขาเลย ไม่ใช่ประเด็น เขาไม่ได้เลิกกันเพราะเธอ เพราะฉะนั้นเธอกับเขาไม่ได้มีความโกรธแค้นอะไรกันเลย มีแต่เธอน่ะอยากได้สมบัติเขา สมบัติที่เขาหามา ที่เมียเธอเอามาสู่เธอกิน you know มาสู่เธอกินทุกวันนี้น่ะ สมควรสำเนียกใส่หัวสมองเจ้าของไว้น่ะนะ เออ ว่ามีอยู่มีกินน่ะย้อนไผ ทุกมื้อนี่มีหน้ามีตาน่ะนะ เขาฮู้จักเพราะไผ เว้ย บักปึก เสียงก็เพราะมันเก็บเป็ดเทศนี่ ร้องเพลงก็บ่ดัง เป็นดาราก็บ่ดัง อันนั้นอันนี้ก็พอกำกา แถวบ้านฉันเอิ้นว่าพอกำกาเด้อนั่นน่ะ เออ ถ้าบ่ได้ชะนีเขาหลงกันบ่ เขาให้เกาะอยู่นั่นบ่ เว้ย จักสิไปอีหยังอยู่ไส ทำท่าสิมาแซะเขาหาสมมา แซะเขาด่า แนวบ่ดี ข้อยบ่ด่า FC เด้อ ข้อยด่าบักอันนั้น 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 บักบ่จักความหั้นน่ะ บักบ่ได้หนังสือ บักปึกนั่นน่ะ เออ แฮ่งด่าคนบ่เป็นอยู่ เขาบ่ได้คิดเอาเธอใส่ใจเลย เธอบ่ได้มีหยังเทียบเขาเลยนะจ๊ะ เขาจะมาด้วยยังไงก็ช่าง แต่ที่ตอนที่เธอมาอยู่ มายืนพูด มายืนแซะเขาได้อยู่อย่างนี้ เพราะทรัพย์สมบัติที่หามาไว้ แล้วเมียเธอน่ะเอามาใช้จ้ะ เออ เธอถึงได้ยืนเว้าแวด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 อยู่นี่ เออ เธอถึงมีหน้ามีตาได้มีปัญญาไปเมืองนอกไปทำโตเซาะกราวอยู่ต่างประเทศน่ะ อย่าให้ฉันเว้า โอ้ย บัก จักบาทซะบ่ บ่แม่นว่าไปอีกแล้วพี่น้อง ตลกเนาะ เว้า โอ้ย อิจฉาเขาหลายติเนาะ เจ้าของบ่ได้คือเขา เดี๋ยว FC เพิ่นก็สิเข้ามาอีกเด้อ อะไรกันน้องอีกนู่นนั่นเนี่ย เอ้า ฉันสิด่ามันสิมีปัญหาอะไรไหม เออ ฉันไม่ชอบนะ ฉันไม่ชอบที่มันมาแซะน่ะ โอเคไหม ฉันจะด่ามันทำไมอะ เออ ผู้ใดบ่มักเลื่อนผ่านเด้อ ถ้ามาเม้นด่าฉัน ฉันด่าคืนเด้อ ฉันแฮ่งด่าคนบ่เป็นเด้ เนาะ ไปละจ้ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย <laughs>